สวัสดีครับ เพื่อนช่างทุกคนทุกท่านที่รับชม ช่องช่างกบสารพัดช่างนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาเช็คบอร์ด ตัวของ พานาโซนิค นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าบอก มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ มอเตอร์ไม่หมุน แต่ว่าวาล์วน้ำเข้ากับมอเตอร์ drain ทำงานปกตินะครับ เปลี่ยนมาแล้วเนี่ยนะครับ เปลี่ยน ไตแอกมาแล้วเปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยน ชุดนี้เป็นได ได นะครับทรานซิสเตอร์ตัวเล็กมาดู <coughs> ตัวนี้เป็นได ทรานซิสเตอร์ไดระหว่างที่ ซี พี ยู ตัวนี้สั่งงานสั่งมาที่ขา B แล้วก็ออกขา C ทรานซิสเตอร์ชุดนี้นะครับ ไป ที่ขา gate ของ พวกนี้นะครับ ที่เป็นวาล์วน้ำเข้าแล้วก็มอเตอร์ drain แล้วก็ มอเตอร์ซ้ายขวา มอเตอร์ปั่น มอเตอร์ซักนะครับ จะมีทรานซิสเตอร์ตัวที่หนึ่งรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ทรานซิสเตอร์ตัวที่หนึ่ง เป็นน่าจะเป็นมอเตอร์ drain ทรานซิสเตอร์ตัวที่สองวาล์วน้ำเข้าสามสี่น่าจะเป็น มอเตอร์ซักนะครับ เราต้องมาไล่ถ้าเกิดว่าชุดนี้มันมีปัญหานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เราจะวัดขา เอ็ม ที หนึ่ง กับขา gate นะครับ จะได้ประมาณ ร้อย ร้อยโอห์มขึ้น ร้อยห้า ร้อยหกโอห์ม แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่ ไอเอ็กเบอร์ของมัน บางเบอร์ก็ร้อยสิบ บางเบอร์ก็ร้อยแปดสิบ บางเบอร์ก็สองร้อยโอห์มนะครับ เบอร์นี้นี่ครับร้อยสี่โอห์ม คือไม่ช็อต ดูตัวนี้ วัดขา gate ขา gate กับขา เอ็ม ที หนึ่ง นะครับ ขาแรกนะฮะ อันนี้ร้อยแปดสิบโอห์ม นี่คือ ไม่มีปัญหานะครับหรือจะวัดช็อต วัดช็อตก็คือ เอ็ม ที หนึ่ง เอ็ม ที หนึ่ง กับ เอ็ม ที สอง ก็ได้นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ชุดนี้เป็นวาล์วน้ำเข้าเดี๋ยวนะครับ ตัวไหนวาล์วน้ำเข้า อันนี้มอเตอร์ drain สีแดงเป็นมอเตอร์ drain สี สีน้ำเงินเป็นวาล์วน้ำเข้า สองอันนี้จะเป็น มอเตอร์ซ้าย มอเตอร์นะครับ ก็คือซ้ายขวานะครับ สายสองหลอด อ่ะ มา test กันดูว่ามันเป็นยังไง เปิด อ่า โอเค อันนี้มอเตอร์ drain มันจะทำงานเลยนะครับ มอเตอร์ drain จะทำงาน เดี๋ยวสักพักมันจะดับ ปึ๊บ ดับ เดี๋ยวก็ติด ติดขึ้นมา แล้วก็ดับ แล้วตัวนี้จะติดแทน เนี่ย อันนี้ ซ้ายขวาไม่ทำงานเลย ทำงานแล้ว เห็นไหม พักหนึ่งจะดับ แล้วตัวนี้จะติดแทน พักหนึ่งจะดับ แล้วตัวนี้จะติดแทน อันนี้ อันนี้เป็นมอเตอร์ drain มันจะทำงานแบบนี้นะครับพานา สักพักดับแล้วก็ตัวนี้ วาล์วน้ำเข้าจะทำงาน แต่สองอันนี้คือไม่ทำงานเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ติด จะหน่วงช้าหน่อยพนานะครับ ติดแล้วนะครับติดแล้ว แต่ไอตัวนี้ไม่ทำงานเดี๋ยวเอาใหม่ปิด ปกติจะซ้ายขวาซ้ายขวาเนาะปุ๊บ เห็นไหมครับ ไม่ทำงานเลย อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเกิดจากอะไร วาล์วน้ำเข้าหรือว่าชุดมอเตอร์ไม่ทำงาน ไอ้ตรงขา C ตรงนี้มันจะขึ้น ประมาณ อ่า ห้าโวลต์นะครับประมาณห้าโวลต์เปิดขึ้นมาปุ๊บ เดี๋ยวนะ ช่างกบจะเช็ค ตรงนี้คือทำงานแล้ว มาดูนี่ อันนี้วาล์วน้ำเข้า อันนี้มอเตอร์ มอเตอร์ซ้ายมอเตอร์ขวานะครับไม่ทำงาน อ่าอันนี้วาล์วน้ำเข้าทำงานไอ้มอเตอร์ drain ทำงานอยู่ตัวแรกนะที่ช่างกบบอกว่าตัวแรก ทำงานนะครับ ศูนย์จุดสอง สักพักมันจะเป็นศูนย์จุดอ่าเป็นห้าโวลต์ เปิดก่อนมันถึงจะเป็นห้าโวลต์ อันนี้นี่คือหยุดดับ ดับนะครับ ตอนนี้คือ ห้าโวลต์มันเกิดห้าโวลต์ก็คือมี low กับ high เนี่ยอันนี้คือทำงาน นะครับ นี่อันนี้คือหยุดทำงานนะถ้าห้าโวลต์มีห้าโวลต์นะครับฝั่งนี้จะได้สี่ สี่โวลต์ประมาณสี่โวลต์ขา B ฝั่งนี้จะได้ศูนย์ นี่ ศูนย์โวลต์ขา B เพราะว่ายังไม่ทำงานไอ้ห้าโวลต์มันดึงลงกาวนะครับดึงลงกาว เห็นไหมทำงานแล้ว วาล์วน้ำเข้าทำงานนะตัวที่สอง ตัวมอเตอร์ drain ก็หยุดทำงานนะครับ มันก็ปกตินะเดี๋ยวช่างกบจะพาวัด ไอ้ตัวนี้ มันผิดปกติหรือเปล่าเดี๋ยว ปิดก่อน หรือว่าชุด วาล์วน้ำเข้าหรือมอเตอร์ drain มันทำงานนะครับขา C ตรงนี้ จะเป็น low นะครับก็คือได้ ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับขา C จะเป็น low นะครับ ส่วนขา B ฝั่งนี้จะเป็นไม่เกินห้าโวลต์นะครับก็ประมาณน่าจะห้าโวลต์หรือ สี่จุดแปด ประมาณนี้ถ้ามันทำงานแต่ถ้ามันไม่ยังไม่ทำงานขา C จะเป็นห้าโวลต์ขา B จะเป็นศูนย์โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างกบจะมาวัดในส่วนที่อ่าไอ้ตรง หลอดชุดนี้มันจะทำงานไหม ช่วงมันอ่ามันไม่ทำงานแต่ว่าเราจะมาวัดดูว่า ช่วงที่ว่าซ้ายขวามันทำงานไหม เปิดเดี๋ยวนะกราวจับตรงนี้นะครับ C นี้ สีขานี้ปึ๊บ นี่มันยังเป็นห้าโวลต์อยู่เลย เห็นไหมครับ มันไม่ดูดูฝั่งนี้ดูขา B เห็นไหม เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ สังเกตขา B มันต้องสวิง นี่เห็นไหม ขา B นะเห็นไหมมันสวิงนะเห็นไหม มันขึ้นห้าโวลต์เห็นไหมครับเมื่อกี้เอาใหม่ มันขึ้นนะ อ่ามันขึ้นแต่ว่า ทำไมห้าโวลต์ไม่ตกเอาใหม่ ดูขานี้ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันขึ้นสองโวลต์ ขึ้นสองโวลต์ห้าโวลต์เอาใหม่ ขา B มันสวิงนะคือไฟมันจะสวิงแบบนี้แหละมันจะมานี้ ดูนะ อ่าขึ้นห้าโวลต์เห็นไหมครับเพื่อนจ้างเห็นไหมเห็นไหมนะครับมันขึ้นอยู่นะ แสดงว่า อ่าสัญญาณนะครับวงแคบลงแล้วนะครับวงแคบลงแล้วแสดงว่าสัญญาณจุดนี้เดี๋ยวปิดก่อน จุดนี้สัญญาณมาจาก ซี พี ยู ตัวเนี้ยคือมามาปกตินะครับมาปกติ อาจจะมีแดดนิดนึงคือมาปกตินะครับ มาปกติแต่ว่าทำไมอ่า ทำไมมันมันไม่ทำงาน นะครับเดี๋ยวเอาใหม่ ปึ๊บ ดูขาดูจุดอื่นนะครับ ตัวนี้ เนี่ยมาแล้วเห็นไหมครับ ดูมันทำงานเนี่ยทำงานจะได้ประมาณนี้อันนี้มอเตอร์ drain นะครับทำงานนี่จะได้ ศูนย์จุดสอง อ่า นะครับสักพักมันจะหยุดทำงานก็คือจะได้จะได้ฝั่งนี้จะได้สี่ สี่โวลต์ขา B สี่จุดแปด หรือห้าโวลต์ สักพักหนึ่งดูนะ มันจะได้อ่าอันนี้มอเตอร์ drain อันนี้ว่ามอเตอร์ drain นะอ่านี่หยุดทำงานแล้วนะครับมอเตอร์ drain นะ ที อาร์ ตัวแรกอ่ะ อันนี้ตัวตัวแรกอันนี้จะได้ศูนย์โวลต์ขา B เห็นไหม มันจะประมาณนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยว คลิปนี้ต้องตัดต่อแล้วเดี๋ยวช่างกบจะงมหาหน่อยนะครับ ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วโจทย์เกิดจากอะไรนะครับเกิดจากอะไรมาดูกันเลยตอนนี้ งมหาตั้งนานนะครับ ดูนะ ขา E ก็คือขา E ขา E ขาฝั่งซ้ายมือนะครับถ้าหันหน้าอย่างนี้ฝั่งซ้ายมือมันต้องถึงกันนี่ถึงกัน ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับไม่ถึงกันทรานซิสเตอร์ทั้งสี่ตัวนี้ต้องถึงกัน เดี๋ยวชุดมอเตอร์สิ ชุดมอเตอร์ เนี่ย ดูนะ อ่าชุดมอเตอร์ไม่ถึงถึงกัน ถึงกันแต่ว่าไม่ถึงฝั่งอ่ามอเตอร์ drain กับวาล์วน้ำเข้านี่ มอเตอร์ drain กับวาล์วน้ำเข้าชุดนี้ชุดได ที อาร์ ไดอะถึงกัน ถึงกันแต่ว่า สี่ตัวนี้ไม่ถึงกันเลยขา E ฝั่งมอเตอร์ drain วาล์วน้ำเข้ากับฝั่งมอเตอร์ซากนี่ไม่ถึงกันนะครับเดี๋ยวช่างกบจะต่อ ต่อลายก่อนแป๊บหนึ่ง ช่างกบจะต่อขา E ลองต่อขา E ลง ground ดู ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับจ้ำตรงนี้ ลองต่อลง ground ไม่ใช่ต่อให้ถึงกันนะครับ ต่อให้ถึงกัน ทั้งสี่ตัววัดดูเลยนะครับ มันอาจจะเสียไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องเช็ค ต่อแล้วมันจะเป็นยังไงมาดูเดี๋ยวช่างกบจะวัดให้ดู มีแดดส่องนิดนึงนะครับ ดูนะครับขา E ปีดถึงกันขา E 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 อ่ามาดูกันมันจะทำงานไหม นะครับมาดูกันเลยอย่างอื่นไม่ต้องเกี่ยวนะครับเอาแค่ว่าให้มอเตอร์มันซ้ายขวาก็พออ่ามาดูกัน เดี๋ยว ปิดก่อนเปิดปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับ ทำงานแล้ว อ่าฝั่งนี้ทำไมไม่ทำงาน ทำงานฝั่งเดียวเอาใหม่เอาใหม่ สายมันหลวมนะครับอ่ามาดูกันเลย ปุ๊บเปิดปุ๊บต้องทำงานซ้ายขวาเห็นไหมครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาอ่าเปิดอีก เปิดอีกปุ๊บ เห็นไหมทำงานแล้วนะครับ คือขา E มันไม่ถึงกันนะครับมันขาด ถ้ามันไม่ถึงกันแสดงว่าฝั่งสองฝั่งทรานซิสเตอร์สองตัวนี้มันว่างเปล่าโดยที่ถึงกันโดยไม่ลงวงครบวงจรส่วนฝั่งมอเตอร์ drain กับวาล์วน้ำเข้ามันครบวงจรแล้วก็ต้องจำหากันมันถึงจะ ทำให้เวลามีสัญญาณมาที่ขา B มันจะได้ครบวงจรลง ground ฝั่ง ขา E โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากละก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ